สวัสดีค่ะ วันนี้อิงพามาดูบ้านทาวน์เฮาส์นะคะ เป็นบ้านสวนนนท์วิวนะคะ ขนาด สามสิบ ตารางวา สอง ที่จอดรถนะคะ แล้วก็เป็นบ้าน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ อันนี้เข้ามานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นพื้นที่นั่งเล่นก่อนเลยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้าน สาม ชั้นแบบเล่นระดับนะคะ อันนี้ก็จะเจอห้องน้ำซึ่งอยู่ตรงกลางบ้านในส่วนนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วขยับมาหน่อย จริงๆแล้วตรงนี้เป็นห้องครัวเก่านะคะ อันนี้คือตอนแรกโครงการก็ให้มาทำเป็นห้องครัว พอขยับออกมาด้านหลัง อันนี้ต่อเติมเพิ่มนะคะ จะแบ่งโซนเป็นห้องแม่บ้านห้องหนึ่ง ห้องเก็บของห้องหนึ่ง แล้วก็ห้องครัวอีกห้องหนึ่งค่ะ ข้างหลังก็เป็นลานซักล้างได้นะคะ ตรงนี้วางแท้งน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ มีเตาเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของ แล้วก็ห้องสุดท้าย ห้องสุดท้ายตรงนี้เป็นห้องแม่บ้านนะคะ ให้ดูนะ ก็จะเป็นแบบนี้ แม่บ้านก็อาจจะต้องใช้ห้องน้ำร่วมกับเราในชั้นล่างนะคะ อันนี้ก็เดินกลับเข้ามาในตัวบ้านอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เราขึ้นไปดูชั้นสองกันนะคะ ตอนนี้ชั้นสองพอขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นโถงว่างๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะทำเป็นห้องทำงานหรือห้องนั่งเล่นอะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เดินไปทางด้านซ้ายมือของเราก็จะขึ้นมาอีกเป็นสเต็ปหนึ่งเป็นห้องนอนค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องนี้มีอ่างอาบน้ำด้วยสำหรับหลังนี้ อันนี้เป็นชั้นสามนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสามกันต่อเลย ชั้นสามจะมีสองห้องนอนนะคะ แล้วก็หนึ่งห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนแรกนะคะ เป็นห้องนอนเล็กนิดนึง เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราไปดูห้องนอนที่สอง นี่ค่ะ แล้วก็จะสำหรับชั้นนี้จะมีห้องน้ำอยู่ตรงกลางนะคะ นี่ถ้าใครสะดวกสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ติดต่อเซลล์ทีมของเราได้เลยค่ะ